สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube และ Facebook ทุกท่านครับ รวมถึง เอฟ ซี J underground ทุกคนด้วยนะครับ พี่ๆน้องๆที่อยู่ในวงการรอกและเครนไฟฟ้า ทุกคนทุกท่านด้วยครับ วันนี้ครับช่างแจ็คครับ มีโอกาสครับมานำเสนอครับ เป็นชุดคานล้อกล่องล้อมือสองนะครับ สภาพดี สวยๆเลยครับ วันนี้นานๆเข้ามาทีครับพอดี ไปเหมามาครับวันนี้ <coughs> ตัวนี้จะมีชุด มีชุด วินบ็อกนะครับ มีชุดล้อ มีอันนี้อันนี้ล้อตามนะครับล้อตาม สภาพล้อดีครับนะครับ เอา ปีกล้อยังหนาหนาหน้าล้อยังเหลือเยอะครับ ใช้งานอีกสามปีห้าปีสบายครับตัวนี้ อ่าสภาพสวยๆครับ มีทั้งหมดอยู่สี่ชุดนะครับ ฝั่งนี้เป็นล้อขับนะครับ อ่านี่ล้อขับมองเห็นเฟืองไหมครับ เฟืองยังไม่มีปัญหานะครับ เฟืองล้อขับไม่มีแตกไม่มีบิดนะครับ ยางกันชนมีครบนะ บางตัวก็ไม่มีนะครับ แต่ ชุดเฟืองขับของล้อเนี่ย สภาพดีครับ ใช้งานได้นานๆครับ สวยๆครับ ตัวนี้จะมีชุดเจาะรูแผ่นเพจหน้าแปลนมาเรียบร้อยครับ ฝั่งละสามรูเป็น เป็นเพจหนึ่งก็หกนะครับ มีทั้งหมดอยู่สี่คานนะครับ ท่านใดสนใจ ติดต่อสอบถามกันมาได้ครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า เจ็ด หก แปด สี่ แปด เก้า ช่างแจ็คครับ ตัวนี้ พวกนี้จะเป็นงานแฟบนะครับเนี่ย อ่างานแฟบแฟบกล่องล้อนะครับ ไม่ได้เป็น พวกเหล็กบีม พวกนี้แข็งแรงทนทานครับ อืม มาตรฐานครับตัวนี้ อ่าเหมาะสำหรับเครน สามจุดสอง ตันนะครับ ส่วนใหญ่ใช้ประมาณตัวนี้ ไซส์ล้อประมาณ ไซส์ล้อหนึ่งหนึ่งสองนะครับ อ่า ขนาดของล้อหนึ่งหนึ่งสองนะครับ วัดความยาวให้นะครับ ความยาว ความยาว ความยาวของคานล้ออยู่ที่หนึ่งเมตรเจ็ดสิบเซนติเมตรนะครับ หนึ่งเมตรเจ็ดสิบเซน กว้าง ความสูงครับความสูง อ่าความสูงอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดเซนติเมตรนะครับ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดเซนติเมตร นะ ผมกลับหัวกลับหางนี่ <laughs> ขออภัยครับเนี่ยไม่ถนัดครับ อ่ากว้างของกล่องล้ออยู่ที่สิบห้าเซนติเมตรนะครับ ความกว้างอยู่ที่สิบห้า เซนติเมตรครับ <coughs> ท่านใดสนใจติดต่อสอบถามมาได้ครับ เบอร์โทรช่างแจ็คเบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ เก้า เจ็ด หก แปด สี่ แปด เก้า ชุดนี้ถ้า ถ้าเหมาสี่คานนี่ เก้าหมื่น บาทครับผม ถ้าแยกก็คือ ตัวละอ่า ถ้าแยกก็คืออ่าตัวละ สองหมื่นห้าพัน ครับ แหม ไปถึงนี่ เก็บสีแล้วก็ แฟบ girder ใส่ ติดตั้งมอเตอร์ใส่ก็ใช้งานได้เลยครับ สภาพสวยๆ ติดต่อสอบถามกันมาได้ครับ ช่างแจ็คครับผมยินดีรับใช้บริการทุกท่าน อ้อลืมไปครับ ถ้าเป็นกรุงเทพปริมณฑลส่งให้ฟรีนะครับ ถ้าอยู่ในเขตกรุงเทพปริมณฑลทางเหนือก็อยุธยา กรุงเทพก็สมุทรปราการแล้วก็สมุทรสาคร อ่าในโซนนี้ นครปฐมนี้ก็ส่งได้นะครับ เพราะว่าทางนี้ผมวิ่งประจำ ถ้าไปไกลๆก็ ต้องประสานงานติดต่อกันอีกทีนึงครับ ขอบคุณที่ใช้บริการทุกท่านครับ ยินดีรับใช้ครับ สวัสดีครับ